กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะครับ ที่ช่องของเซลล์ต้นอีซูซุคนเดิมครับ ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะครับ ก็ต้องบอกว่าณวันนี้นะฮะเซลล์ต้นจะพามาดูรถในตระกูล เจ็ด ที่นั่งของอีซูซุกันบ้างนะครับผมจากที่เราดูรถปิกอัพไปหลายคลิปแล้วเนาะก็ต้องบอกว่ารถ เจ็ด ที่นั่งของอีซูซุนะปัจจุบันนะจะเห็นกันแบบแล้วก็ มีคลิปเยอะมากสำหรับรถ MU-X ใช่ไหมก็วันนี้นะ ก็ต้องบอกเลยว่าหลายๆท่านที่กำลังตัดสินใจจะดูรถหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมก็ต้องดูก่อนแล้วว่าเฮ้ย ไอ้รถ MU-X เนี่ยถ้าพูดจริงๆนะถ้าเปรียบเทียบตัวท็อปอะไรเงี้ยด้วยราคาของเขาเนี่ยน่าจะเป็นราคาที่ถูกที่สุดในตลาดรถเจ็ดที่นั่งที่เป็น พี พี วี อะไรเงี้ยนะนะครับก็น่าจะเป็นราคาถูกที่สุดแล้วแต่เอ๊ะ ถูกแล้วออปชั่นมันดีไหมมันมีออปชั่นไหมมีอะไรมาให้บ้างเราก็ต้องรู้ตรงนี้ก่อนใช่ไหมเพราะหลายท่านแบบเฮ้ย มันถูกกว่าเขาอะแล้วมันจะมีอะไรหรือเปล่าไปเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันนะครับว่าราคาของเขาอยู่เท่าไหร่สำหรับตัวท็อปแล้วก็ ออปชั่นเขามีมาอะไรมาให้บ้างแต่ผมบอกเลยนะออปชั่นเกินราคา นะครับอย่างในเรื่องของราคาของเขาใช่ไหมถ้าสมมุติพูดที่ตัวท็อปเนี่ย หนึ่งจุดเก้า ก็อยู่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน นะครับถ้าเครื่อง สามพัน ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถ้าตัวท็อปเลยที่เป็น สี่คูณสี่ ด้วยก็ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น คือจริงๆอ่ะสามรุ่นนี้ครับมันท็อปเหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าเหมือนตัวนี้เพิ่มในส่วนของระบบ สี่คูณสี่ ขึ้นมานะครับผมและนะครับถ้าเราเอาสีขาวมุกนะครับจะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน แต่สีที่ไม่ต้องเพิ่มก็จะมีแดงน้ำตาลเทาดำนะครับดำบอลเงิน นะครับห้าสีที่ไม่ต้องเพิ่มนะ นะครับก็นี่ตัวรถวันนี้ผมก็เตรียมไว้ละเรียบร้อยนะครับนี่สำหรับตัวนี้นะก็จะเป็นตัว Ultimate ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของเขาเลยนะครับผมเป็นตัวท็อปสุดคือ ตัวนี้นะฮะ จะมีอะไรมาให้บ้างใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูก่อน นี่ครับปะ โอเคนี่ ถ้าเรามาดูที่ด้านหน้านะครับเราจะเห็นไฟละ นี่ นะฮะนี่ลำแสงติด <laughs> ใส่กล้องเลยนะฮะวิบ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 แต่จริงๆไฟจริงๆไม่ได้กระพริบอย่างนี้นะฮะไม่ได้กระพริบหรือไม่ได้วิ่งนะครับผมแต่มันเป็นเพียงแค่เวลาแสงมันตกกระทบกับตัวกล้องเนาะ ตัวนี้นะครับจะได้กระจังหน้ามาลักษณะนี้เลยเป็นโครเมียมแล้วก็ฐานสีเทานะครับส่วนคุณสมบัติของไฟหน้านะครับผมบอกอย่างนี้เลยเป็นแบบลำแสง แอล อี ดี กันเราพูดให้เข้าใจง่ายโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เนาะแบบนี้ลำแสงจะเป็นสีขาว ไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีขาวเช่นเดียวกันเพราะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับส่วนไฟหน้าอ่าผมเจาะลึกให้เลยว่าระบบไฟหน้าทำอะไรให้บ้าง อันดับแรกครับไฟหน้าปรับสูงต่ำให้เองอัตโนมัติ สอง ไฟหน้าสามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้ นะครับ สาม ไฟหน้าดับเองอัตโนมัติในกรณีที่ลืมปิดไฟหน้า สี่ นะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะมีระบบ Follow Me Home นะครับ ก็คือระบบตัวนี้เวลาที่เราแบบว่า ลงจากรถแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหม เราอยากให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนไฟหน้าติดไว้ ยี่สิบ วิ แล้วดับเอง อันนี้ก็สามารถตั้งได้ นะครับสำหรับไฟหน้าตัวนี้นะฮะ ด้านหน้านะครับ ระบบความปลอดภัยนะ ตัวนี้นะฮะจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ นะครับ มาให้เรา สี่ จุดนะฮะนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของเซ็นเซอร์เขานะครับ จะคอยเตือนเวลาที่วัตถุมาอยู่ใกล้ตัวรถให้เรา นะครับ ในรถอ่ะก็จะมีเสียงดังขึ้น พร้อมกับจะมีสัญลักษณ์บอกว่าที่ดังเนี่ยมาจากตรงไหนของด้านหน้า เช่นตรงกลางซ้ายขวานะครับ เขาก็จะมีบอกให้เราตรงนี้ด้วยสำหรับเซ็นเซอร์ของด้านหน้าเนาะ ในส่วนของล้อแม็กนะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะฮะถ้าเราซื้อเป็น Ultimate เนี่ยเราจะได้แม็กขอบ ยี่สิบ มา ซึ่งจะเป็นลายแบบนี้แล้วก็โทนสีแบบนี้นะฮะสีใกล้ๆเนี่ยจะออกเป็นสีเทานะจะไม่ใช่สีดำ นะครับเป็นยาง สองหกห้าทับห้าสิบ เป็นขอบ ยี่สิบ เป็นยางของ Bridgestone นะฮะได้เป็นยางของ Bridgestone เลยแล้วก็ช่วงล่างของ MU-X ตัวใหม่จะต้องบอกว่าคือมีการปรับเปลี่ยนพวกจุดยึดคอม้าอะไรใหม่หมดนะใส่เหล็กกันโครงกันโครงนะตัวยึดข้างหลังที่เป็นจุดยึดห้าจุดนะครับมีมาให้เรียบร้อยที่เขาเรียกไฟลิงก์อ่ะอ่าตัวนั้นมีมาให้หมด นะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตัวฉีดน้ำอยู่ที่ตรงก้านปัดนะครับและที่ปัดน้ำฝนของเขานะครับยังมีระบบอัตโนมัติ นะครับเวลาที่เซ็นเซอร์จับได้ว่ามีน้ำมาเปียกที่กระจกนะครับเขาก็จะทำการปัดให้เราเองอัตโนมัตินะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะแล้วก็กล้องนะครับ กล้องเรดาร์เรียกเป็นเรดาร์แล้วกันเพราะว่าถ้าเป็นกล้องบันทึกภาพมันจะอีกแบบหนึ่งเนาะจะได้เข้าใจง่ายจะได้ไม่เข้าใจผิดนะครับสมมุติอย่างกล้องเรดาร์เนี่ยจะเป็นกล้องคู่นะครับคุณสมบัติของกล้องคู่เนี่ยจะทำให้มองในแนวกว้างได้มากกว่ากล้องเดียวนะครับอีซูซุเขาก็เลยใส่เป็นกล้องคู่มาให้ สำหรับระบบที่กล้องตัวนี้ทำมาให้นะครับซึ่งจะมีแต่ตัว Ultimate เท่านั้นนะครับอันดับแรกเลยครับเตือนก่อนการชน นะครับว่ารถเราไปใกล้วัตถุแล้วเนาะ เห็นไหมมันจะมีการเตือนก่อนแล้วก็ถ้าเราไม่เบรกหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะเบรกให้เราอัตโนมัติเนาะมีการเตือนออกนอกเลนมาให้เวลาที่ เราขับรถอยู่แล้วปุ๊บเราไม่เปิดไฟเลี้ยวอย่างเงี้ยเวลารถมันจะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเขาก็จะมีการเตือนเสียงร้องเตือนออกมาให้นะครับมีการเตือนขณะหลังเกิดอุบัติเหตุก็มีมาให้ นะครับสำหรับอุปกรณ์พวกนี้นะแล้วก็ต้องบอกอีกด้วยว่า ตัวนี้นะฮะกล้องตัวนี้นะฮะคือ จะมีในรุ่น MU ของ MU-X ตัว Ultimate เท่านั้นซึ่งเป็นตัวท็อปสุดถ้ารุ่นอื่นที่รองลงมาเนี่ยจะไม่มีนะครับจะได้เป็นตัวนี้เท่านั้นซึ่งระบบตัวนี้ก็ถือว่า มีมาให้เรียบร้อยหมดแล้วก็เวลาที่เราสมมุติว่าเวลาเราจอดรถหันหน้าเข้าตึกใช่ไหมเราเกิดแบบว่าเอ้ยเหยียบคันเร่งผิดคิดว่าเราใส่เกียร์ถอยหลังแต่ปรากฏไปใส่เกียร์ดีอย่างเงี้ยเขาก็มีระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ให้เราด้วยเพื่อไม่ให้ชนวัตถุตัวนั้น นะฮะคือตัดกำลังเป็นแบบรถมันจะวิ่งออกค่อยๆออกแล้วทำให้เราสามารถรู้ตัวเหยียบเบรกทันทุกอย่างนะครับเวลาที่เขาทำงานเนี่ยเขาจะมีเสียงร้องมีสัญลักษณ์เตือนให้เราหมดนะครับทำให้เรารู้เลยว่าเอ้ยตอนนี้ระบบมันทำงานแจ้งเตือนให้เราอยู่นะ นะครับลักษณะแบบนี้เนาะ ตัวกระจกมองข้างครับคุณผู้ชมตัวด้านบนนะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับส่วนตัวด้านล่างตัวนี้จะเป็นฐานสีดำอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับไฟเลี้ยวนะจะติดยาวแบบนี้ตลอดเลย นะครับสำหรับของไฟเลี้ยวเนาะจะติดยาวแบบนี้ตลอดเลยนะครับ นะครับนอกจากนั้นนะ ที่ตัวกระจกมองข้างเนี่ยนะครับจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับเวลาที่เราจะเปลี่ยนเลนนะครับจะแซงจะอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามีรถแทรกขึ้นมาหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย เขานะครับจะทำการร้องเตือนเอ้ยไม่ใช่โทษทีเขาจะทำการกระพริบเตือนนะครับมันจะเป็นแสงสีส้มๆนะครับติดเป็นรูปรถคู่แบบนี้นะครับจะแจ้งเตือนขึ้นมาให้เราทำให้เรารู้เลยว่าเอ้ยตอนนี้พร้อมที่จะแซงหรือยังหรือยังไม่พร้อม นะก็จะมีระบบ safety ตรงนี้มาให้เวลาที่เราจะเปลี่ยนเลนนะอันนี้แค่ครึ่งคันนะจะเห็นได้ว่าระบบที่ให้มาในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยถือว่าครบเลยนะครับผมนะทั้งที่ผมต้องบอกว่าราคาที่ตั้งเนี่ยจริงๆ MU-X เนี่ยเขาถูกถูกที่สุดในท้องตลาดนะ พี พี วี เนาะถ้าเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นนะครับถือว่าถูกนะนะครับเพราะอย่างตัวนี้รุ่นท็อปก็ที่ผมบอกราคาเนี้ยล้าน ล้านสี่แสนสามหมื่นกว่าบาทนะครับสำหรับเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย เนาะถ้าเครื่อง สามพัน ก็ล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับ นะครับมือเปิดประตูฝั่งคนนั่งนะครับก็จะมีตัวล็อกปลดล็อกประตูหรือ keyless ให้ นะครับมี keyless ให้เนาะเปิดเข้ามาที่ด้านในครับ นะ ฝั่งคนนั่งนะครับ สะก็มีกระจกไฟฟ้าขึ้นลงอะไรปกติอยู่แล้วแหละนะผ้าเบาะหนังอะไรพวกนี้เรียบร้อยหมดอยู่แล้วแหละนะแผงประตูหุ้มหนังบุนุ่มเรียบร้อยแล้วก็นี่ครับ เบาะคนนั่งนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้ทั้งหมดหกทิศทาง นะครับปรับได้ทั้งหมดหกทิศทางเห็นไหมคนนั่งก็มีไฟฟ้ามาแล้ว นะครับอ่ะ ส่วนด้านหลังครับคุณผู้ชม นี่ ด้านหลังนะก็จะมีพวก ระบบเครื่องเสียง surround tweeter อะไรพวกนี้อยู่ตำแหน่งตรงนี้ลำโพงด้านล่างแล้วก็ surround รอบคันมาให้นะครับผม นี่วิธีพับเบาะก็ไม่ยากด้วยนี่พับขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมเมื่อกี้ผมแค่พับปุ๊บมันก็เด้งมาแล้วดันอีกนิดนึงไม่หนักนะครับลองมาดูได้เลยไม่หนักผมบอกเลยแล้วก็ตัวเบาะข้างหลังก็สามารถที่จะปรับเอนได้ นะครับนี่ นอกจากนั้นครับ ที่ชาร์จไฟในรถมีมาให้นะ นี่ ที่เสียบ ยู เอส บี นะครับมีมาให้สองจุดนะครับสำหรับแถวนี้นะ เห็นไหมนี่อุปกรณ์แล้วก็ด้านหลังนะครับสามารถที่จะควบคุมพัดลมได้ตัวเองได้ นะครับควบคุมความแรงพัดลมแต่ว่าความเย็นเนี่ยจะมาจากด้านหน้านะครับ ล้อด้านหลังนะครับอันเดียวกับด้านหน้านะครับแล้วแต่ว่าข้างหลังเนี่ยถ้าเป็นปิกอัพเนี่ยเขาจะให้มาเป็นดรัมเบรกใช่ไหมแต่พอเป็น MU-X ครับเขาให้มาเป็นดิสเบรกนะครับก็สรุปเลยว่าในเรื่องของช่วงล่างเนี่ยถ้าพูดถึงในระบบเบรกนะครับ เป็นระบบดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะมีระบบเบรก เอ บี เอส เพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกกระจายแรงดันน้ำมันเบรกนะครับมีมาให้ทำงานให้เองอัตโนมัติแต่ว่าเบรก เอ บี เอส เนี่ยเราต้องเหยียบกระทันหันนะครับผม นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับไฟเบรกนะฮะเป็น แอล อี ดี นี่ ไฟเลี้ยวเป็นฮาโลเจนแล้วก็หลอดไฟถอยเป็นฮาโลเจนนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเมื่อกี้ด้านหน้าเรามีเซ็นเซอร์มาแล้วสี่จุดใช่ไหม ด้านหลังก็มีมาให้อีกสี่จุดเหมือนกันครับ คุณสมบัติของเซ็นเซอร์ด้านหลังนะฮะจะมากกว่าด้านหน้าอีกนิดนึงเพื่อความปลอดภัยในผู้ขับขี่ครับ ด้านหลังเนี่ยเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังเพื่อที่จะถอยออกเนาะเวลาที่มีรถวิ่งสวนมาแต่ไกลในระยะที่เซ็นเซอร์จับได้เขาจะมีการร้องเตือน การถอยให้อีกนะครับ นะซึ่งนอกจากจะจับวัตถุที่อยู่ใกล้เคียงแล้วยังมีเตือนถอยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีนะครับผม นี่ที่ฉีดน้ำมีนะครับส่วนด้านท้ายนะครับตัวนี้ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถที่จะเปิดปิดจากด้านในได้ รีโมทได้หรือกดที่ตัวฝาท้ายเองนะครับและตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ด้วยความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งครับจะมีระบบกันหนีบให้นะสมมติเราปิดปุ๊บเนี่ยสมมติอ่ะผมวางมือไว้ เบาๆเลยนี่ หยุดแล้ว นะครับหรือเราจะตั้งให้มันเปิดสูงเปิดต่ำมากน้อยแค่ไหนเราก็ตั้งได้ นะครับสามารถทำได้นะอ่าสมมติว่าอ่ะเราอย่างจอดรถอยู่ติดกำแพงใช่ไหม ปึ๊บ ทีนี้เวลาเราเปิดเราลืมไปกดผิดครับนี่เปิดขึ้นมา นี่เมื่อเขาจับได้ตรงวัตถุปุ๊บก็จะหยุดอย่างเงี้ย นะครับลักษณะแบบนี้นะครับป้องกันความเสียหายให้ด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับสำหรับออปชัน เราไปดูด้านในกันครับผม สำหรับด้านในนะฮะ พวกแผงประตูนะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ผมปิดไฟก่อนเสียงมันดัง กระจกขึ้นลงไฟฟ้าพับไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามีมาให้ เบาะนั่งฝั่งคนขับนะครับคุณผู้ชม เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าเช่นเดียวกับ ฝั่งคนนั่งแต่คุณสมบัติของเบาะฝั่งคนขับเนี่ยจะสามารถที่จะยกด้านหน้าขึ้นลงตรงนี้ได้อีก นะครับทำให้ผู้ขับขี่เนี่ย อ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่เมื่อยนะครับนั่งได้สบายมากยิ่งขึ้นเนาะ นี่อันนี้ก็จะมีในส่วนของปุ่มเปิด แอร์แถวหลังนะครับ อันนี้ก็เปิดปิดฝาท้ายจากในตัวรถได้ นะครับ และในส่วนของการใช้งานข้างในนะครับ ปุ่มออโต้ต่างๆ ก็จะมีสัญลักษณ์ทำบอกอย่างเช่นเปิดไฟหน้าออโต้ ไฟสูงออโต้ ที่ปัดน้ำฝนออโต้มีมาให้นะครับ และ ตัวนี้นะครับสังเกตที่พวงมาลัยนะ มีเข้าเกียร์แบบด้วยมือด้วยนะ ที่เรียก paddle shift อะครับ สามารถเพิ่มเกียร์หรือลดเกียร์ที่ตำแหน่งตรงนี้ได้ด้วยนะครับ พวงมาลัยฝั่งขวานะครับที่ให้มานะ มี cruise control มาให้ cruise control รุ่นนี้นะฮะ ถ้าทุกท่านซื้อ Ultimate นะ ท่านจะได้เป็นแบบ Adaptive Cruise Control ซึ่งจะเป็น Cruise Control ที่เพิ่มหรือลดความเร็วตามคันหน้าให้ด้วยนะครับฉะนั้นทำให้การขับขี่เนี่ยปลอดภัย เพราะว่าบางทีหลาย ๆ ท่านอาจจะมองว่าเอ้ย cruise control เนี่ยวิ่งไปเกิดมันไม่เบรกให้ตามคันหน้าละอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเบรกเอง แต่อันนี้มีระบบเบรกตามคันหน้าให้ในกรณีที่อยู่ในระยะประชิด เพราะว่าระบบ cruise control เขาจะสามารถตั้งได้ สาม ระดับ นะครับ ใกล้ไกลมากน้อยแค่ไหนสามารถตั้งได้เนาะแล้วก็มีตัว จำกัดความเร็วเนี่ยผมชอบพูดผิดไอ้ตรงกำจัดกับ จำกัดนี่แหละนะก็คือจำกัดความเร็ว สมมุติเราตั้งไว้ไม่ให้เขาวิ่งเกิน หนึ่งร้อยเราเหยียบยังไงเขาก็ไม่ไม่เกินนะครับ อันนี้เราสามารถตั้งเองได้เลยนะขณะที่ขับขี่อยู่เนาะ วิทยุที่พวงมาลัยมีมาให้นะครับ หน้าจอรุ่นนี้นะครับเป็นหน้าจอ เก้า นิ้วนะครับ ซึ่งหน้าจอตัวนี้เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ เส้นกะระยะเนี่ยจะหมุนตามพวงมาลัยเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับ นะมีแผนที่นำทางเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay สามารถทำได้หมดเลย นะครับ แอร์นะครับตัวนี้จะเป็นแอร์แบบบอกอุณหภูมินะครับ สามารถที่จะแบ่งแยกอุณหภูมิสองฝั่งซ้ายขวาไม่ให้เท่ากันได้ นะครับนะสำหรับแอร์ตัวนี้กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับแอร์นะ นะครับ นี่แล้วก็นี่ครับ คันเกียร์นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เป็นเกียร์ออโต้ นะครับเป็นเกียร์ออโต้เนาะ มีระบบป้องกันการลื่นไถลมาให้นะครับออกตัวล้อฟรีมีมาให้ระบบป้องกันเนาะ ตัวนี้ระบบช่วยลงทางลาดชันมีมาให้นะ ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติมีมาให้นะครับแล้วก็ถ้าท่านใดรู้สึกว่าเซ็นเซอร์มันรำคาญปิดเสียงได้นะครับผมนะปิดเสียงได้นะ นะครับผม นี่ ส่วน เดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อน ส่วนเบรกมือนะครับเบรกมือเนี่ยก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับซึ่งเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยคุณสมบัติก็เวลาจอดติดไฟแดงอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเขาจะดึงเบรกมือให้เราเองนะเวลาเหยียบคันเร่งเขาก็ปลดให้เราเองนะครับอันนี้ก็คือคุณสมบัติของเบรกมือไฟฟ้าเราไม่ต้องไปคอยกังวลคอยยกเบรกมือถอนเบรกมือนะครับมันมีระบบออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ นี่ส่วน นะครับกระจกมองหลังนะครับก็ตัดแสงอัตโนมัติมาให้ นี่เป็นไงระบบความปลอดภัยที่ผมแจ้งไว้เมื่อกี้ผมบอกว่าราคารถเนี่ยถูกกว่าในรุ่นอื่นท้องตลาดนะแต่ด้วยออปชั่นเขาไม่แพ้เลยนะครับเห็นไหม คือต้องบอกว่าถ้าหลายๆท่านเนี่ยอยากได้ตัวท็อปแต่รู้สึกว่าเอ้ย ระบบแจ้งเตือนเบรกอัตโนมัติมันน่ารำคาญ ระบบเตือนออกนอกเลนมาน่ารำคาญ ท่านไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเพราะระบบพวกนี้ถ้าเราไม่ใช้งานเราไม่ชอบจริงๆเราสามารถปิดระบบการทำงานของเขาได้ แต่ รถก็ยังใช้งานได้ปกตินะก็เหมือนแบบเป็นรถคันหนึ่งที่แบบว่า คือไม่ได้มีระบบพวกนี้เวลาที่เราปิดใช้งานฉะนั้นท่านไม่ต้องเป็นว่าเอ้ยผมไม่อยากได้ระบบพวกนี้ผมไม่ชอบแบบไม่มั่นใจขับเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือ เราก็ปิดระบบการทำงานไปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะทุกคน รีโมทของรุ่นนี้นะครับสามารถที่จะสตาร์ทรถจากด้านนอกได้นะเปิดฝาท้ายได้ล็อกหรือปลดล็อกประตูอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับการสตาร์ทรถจากด้านนอกนะฮะไม่ได้สตาร์ทเพื่อวิ่งไปไหนแต่สตาร์ทเพื่ออุ่นเครื่องหรือว่าอะไรต่างๆนะเวลาจอดรถที่ตากแดดเงี้ยเวลาเราขึ้นรถใช่ไหมเออมันร้อนเงี้ยเราก็สตาร์ท warm ก่อนสักนิดหนึ่ง นะครับก็ทำได้หมดนะ เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะที่ผมไปบอกไปก็อย่างที่บอกไปครับออปชั่นจริงๆมันมาครบมากนะครับระบบออโต้ไฟหน้าที่ปัดน้ำฝนระบบเตือนกันชนระบบเตือนออกนอกเลนโอ้โหเยอะเยอะมากเยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เวลาที่ทุกวันนี้ผมเห็นคนเล่นกันเยอะๆเนาะ เอาไปลากบิ๊กไบค์บ้างเอาไปลากเจ็ตสกีบ้างต่อท้ายพ่วงเนี้ย รุ่นนี้นะครับมีระบบกันส่ายของท้าย เวลาที่เราต่อพ่วงด้วยนะครับกันส่ายของพวกหางพ่วงอะไรพวกนี้รุ่นนี้จะมีมาให้นะครับเห็นไหมระบบมันครบมากจริงนะครับฉะนั้นผมก็เลยอยากฝาก MU-X ไว้อีกหนึ่งในการตัดสินใจเลยฮะทุกท่านเพราะว่าด้วยราคาที่ก็ไม่สูงมากนะถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆแต่ว่าออปชันที่ได้มาเนี่ยก็ถือว่าครบเลยนะฮะผม นะส่วนเรื่องการขับขี่นะครับ หนึ่งจุดเก้า ออกตัวดีไหม สามพัน ออกตัวดีไหมผมต้องบอกว่าผมไม่กล้าพูดตรงนี้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีเพราะว่า feeling ในการขับขี่ของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันนะฮะผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยมาได้ลองขับด้วยตัวเองนะเพราะว่าสำหรับบางท่านก็บอกว่าเอ้ย หนึ่งจุดเก้า มันก็แรงก็พอแล้วแต่สำหรับบางท่านก็อาจจะเป็นคนที่ขับรถแรงจะบอกเอ้ยมันไม่พอมันต้อง สามพัน ฉะนั้น feeling ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับก็ยังไงมาลองขับดูเพราะว่ารถที่โชว์รูมตอนนี้ก็มีให้ลองขับนะครับเนาะ โอเคครับผมก็ถ้าอยากให้ผมเจาะลึกรายละเอียดตรงไหนสำหรับรถคันนี้การใช้งานลึกๆที่ท่านออกไปแล้วยังงงกับการใช้งานก็คอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกวิธีการใช้งานในแต่ละอย่างให้ทีหนึ่งเนาะโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องของเซลล์ต้นด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ